မႁႃႇၽေႃးထိ တူၺ်းၵၢၼ်တီႈၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၽီၶဝ်ႁဝ်းမီးႁူၵ်းပဵင်းမႃး ၼႂ်းသၸ်ႉၸဝလႃႇမီးၶိုၼ်း မိူဝ်ႈလုၵ်ႈၶူးၼႃးၽၢႆႇလၢႆတၢင်း မႃးၼင်ႈမူႇၵွင်ထမ်းတီႈၼႆႈ မႃးထွမ်ႇထမ်းတြႃးၸဝ်ႈလီလီ ပုၼ်ႈၽွၼ်းႁႅင်ႇမိူင်းၽီသၵ်းႁွတ်ႈ ပၼ်မိူင်းၵတ်းယဵၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၽြႃးမျၢတ်ႈတႄႉႁေႃးဢၢၼ်ႇမႃးႁိၼ်းလူၺ်ႈတႃႉ။ ဢေႃး ၽီသၢင်သၵူၼ်းၵူႈသုမ်းယွင်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းထွမ်ႇထမ်းတြႃးၸဝ်ႈယဝ်ႉ။ ဢေႃး ၽီသၢင်သၵူၼ်းၵူႈသုမ်းယွင်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းထွမ်ႇထမ်းတြႃးၸဝ်ႈယဝ်ႉ။ ဢေႃး ၽီသၢင်သၵူၼ်းၵူႈသုမ်းယွင်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းထွမ်ႇထမ်းတြႃးၸဝ်ႈယဝ်ႉ။ သႃႇ
သႃထု သႃ။
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันว่ากล่าวตามีก็น้อมไหว้พระต่อเป็นเจ้าสู่แสนฟ้าตราต่อเจ้าแผ่นสีสังฆาต่อเจ้าท่านต่อมือต่อ สัตว์ต่อยุลุต่อยุวะต่อพระเป็นเจ้าสู่แสนฟ้าพระเจ้าพุทธาสู่แสนฟ้า ละหะเจ้าสู่แสนฟ้ามหากัสสปะเถรเจ้า มหาชีวลิตาเถรเจ้ามหาปพุทธเถรเจ้าสีฟ้าตายของเราสีฟ้าเขาหวังตายเอาการนั่งหลงทั้งหลายน้ำเป็นน้ำสายจะต่อหน้าเสนาธรรมพระเป็นเจ้าในเมืองตะวันตาจะต่อหน้าเสในเมืองซีรีลังกา จะต่อหน้าเสในเมืองตาลาตาเกสัมทอยจะต่อหน้าเส ไม่ในเมืองพงจะต่อหน้าเสในเมืองนากาเอาเจ้ากายย้อนหาต่อเมืองซาเสียงเสียงพ่อแม่สาธารณสุขเรื่องนี้ที่สูงบ้านพระราชมหาโพธิเฮาสงการท่านมหาโพธิเฮาคา เลยวิเจ้าก็ที่มาเป็นเงาเป็นโพเบาเป็นเก้า มหาโพธิพระราชท่านเฮาจะกองจุมาแม่จุมาท่านนั่นได้เลยก็ดีสร้างสัตว์โตสร้างสัตว์แล้วก็ประมาณนั้นเลยความพ้นปีถึงปีนี้ผ่านแม่ที่หลวงห้างสิบลาตั้งสูงตั้งเฮาที่เป็นกรรมในเมาตั้งเวลานิพพานัสสะทิสโย ตุ เมื่อตั้งวันปียามปีมีหมองกลาเป็นวันใหญ่วันหลวงวันหลวงวันห้างเป็นวันชะตาเมืองแม่ปีศาสนาธรรมวัตมาพระเป็นเจ้าเสกเย้าสองปีนาป่า ปลายหกสิบห้าบาทหกสิบหกบาทเพราะว่าเข้ามาในหนองต้องหรือเจ๋งเมือง หมายทุกใจสิบสองวันตั้งเจ็ดในมือในเขาจะพอจุ้งผู้ใหญ่หน้าสังฆราชอากาศมหาธรรมะธนาจริยะ ค่อยต่อพี่น้องมาเป็นของกันมันเขาจะขอจุ้งเป็นเจ้าธรรมะเจ้ามหาโพธิตั้งใจละข้อเป็นสิบบอกสองบอกมายิ่งที่ถูกเรามีคุณอ่อนหัวน้ำนาน้ำตาไม่บอกหนูจะกล้ามาไม่มาไม่มามันถึงมันมัน เออเหมือนหมาไม่ก็สุกสู้สู้ใน เจอลูกหมาโจ้มาโจ้มานอนนอนบอกไปเล่าโจ้ไปเล่าเจ้าเจตนา เขาหนีก็กระด้างสิ้นเจ้าปีน้องนั่งเดียวผู้หนักที่ทำก็จะคือเมืองเราไทยเจ็บเราไปเมืองไทยเราเมืองไปสิบปี เมื่อเขากำอยู่ที่นั่นสามปีสามเดือนสามวันเนี่ยมันจะหาเดี๋ยวพูดกับพี่กับป้าอะไรกับสา หนักอย่างกันปีนอกไม่ประมาทในเขตนั้นของพวกในทางนี้ แต่ไม่ว่าช่วยติดต่อเขตเลยที่หนึ่งเลยมันจะไปห้าสิบเลยอ่ะ ห้าสิบสองอ่ะ
หกสิบหกสิบค่ะ
หกสิบเอ็ดอ่ะหกสิบเอ็ดเนาะ
ว่า ว่าเรียก
เป็นน้องเป็นน้องเขาเป็นน้องเขาอยู่เก็บอยู่เก็บเขา อยู่เก็บเขาเคยอยู่มาอยู่เก็บเขาเออเขาหกสิบสามปีประมาณมาในห้าสิบปี สี่สิบห้าปีก็ก็มาตัวสามก็ในห้าสิบหวาน เออที่มาใส่ปากก็มาใส่ปากเออเขาเขามาลอยๆคนเก็บเขาไว้มาสามารถ ว่าจุ่มจะสั่งก็ จะอย่างน่าเออที่ช่องท่านหาผู้ที่การที่เขาในก็ เออเมื่อคนฟ้าเหมือนในข้างกาเออบอกว่าสองฟ้า ยังเป็นจะรู้นะว่าเป็นอะไรก็เออคนจะเป็นลูกเป็นคนจะเป็นเป็นผู้รู้เออน่าชอบท่านหาผู้ที่มันจะเปลี่ยนละ เออสอนเปลี่ยนละมันเช่นจะสุขภาพเปลี่ยนละแต่ว่าเมื่อเมื่อสิบวันสิบวันก็ ตั้งมันเกิดที่ไกลที่อ่อนมากเปลี่ยนละไม่ได้ เออเพื่อเป็นทางที่สุดชัดเจนมันเมื่อบอกว่ามันเก่ามาเปลี่ยนละ จอมาท่านพ่อพ่อเมียอะไรมาเจ้าสาวเป็นคุณก็มาคนนี้นะเขาให้ค่อยมีหลักฐานซึ่งจะสั่งน้องเขาให้เออ สั่งน้องเขาก็เพื่อให้ค่อยมีหลักฐานปีน้ำเพื่อรักเพื่อเป็นเรา เป็นหัวเบามันเป็นในก็จิ้งหมู เขาจะสั่งยุ่งมาน้องเป็นเก้าเป็นเงาเป็นหัวเบาเป็นในข้าหลวงฝ่ายศาสนาฝ่ายธรรม เฮาเจ้าขามีกุศลนำหนาสี่พระว่าขุนทอง นอพระว่าขุนส่งมือส่งปฐมราชจัดเสียงหวานเหตุการณ์มีการเงินได้ยาวจะได้มาเป็นคนตาเขาก็บวชหูเขาก็บวชกินพักเงื่อนแก้วเป็นคนคนเดียวคนละเป็นคนปักล้อเลยปักล้ออยู่ได้ปักล้อคนละ เป็นคนงานขึ้นงานขำเป็นคนนั่งรถโขได้ในที่นำ เออจะนะเขาจะโอ้ชุมชนเด็กชนว่าเพราะว่า มหาราชที่จะสั่งมาได้ยากใจคนเฒ่ายามดียามนอนพันเจ้าลาเจ้าของเขาธรรมะทางยามบุญแล้วก็เรื่องเจ้าฝ่ายเรียกที่ศาสนาในในที่ถูกว่าเนี่ยเป็นหนังปาเต้หนังปาเนื้อปาประมาณเป็นนักไขมันหนังปาเต้เป็นหนังปาเนื้อมันเจ้า สอนลงตั้งแต่ยับเดี๋ยวก็จะสั่งเจ้าของคุณจ้อง เออทำให้ดีให้ไล่หน้าตาใจเขาก็ให้ทุกอย่าง เออใจเขาก็ได้อย่างมากผู้สูงก็อย่างมากเขาจะบอกผู้จงสมิทาตราที่โปร เจ้าหมันตาอ่อนในกำแข็งตั้งเจ้าผู้ธรรมะสมิเป็นเงาแย่ ภายเรียกเรียกที่ศาสนาพุทธศาสนาตั้งในกุมมือกุมมือสี่สิบห้าเมืองสาธุแหละ สี่สิบห้าเมืองเมืองสาธุเมืองเมืองหาเมืองปั่นก็เอาดีก็ผู้นั่งดีเสียงก่อนนั่นเป็นพุทธศาสนา แล้วก็ที่เพิ่มที่จะเป็นเกาเป็นของเป้าของเป้าหลงฝ่ายเรียกที่ศาสนาที่เป็นไล่ฝ่ายรอบข้าโลกฝ่ายพระพุทธศาสนา เออเจ้าผู้ธรรมะสามีก็เป็นเก้าเป็นเงาเออเราก็ สี่สิบห้าเมืองในที่เก้าเงามันในเอออยู่ที่ปีละสามสิบปีละสามสิบก็เป็น เป็นโรงเรียนจัดสอนเรียนสอนไล่ เออสามสิบมานั่งในเงินอยู่เจ็ดแสนล้านคือตรงความเรื่องว่า เออเดี๋ยวเราแจกแพงเรื่องพระศาสนาแจกแพงกับวัดกูจอมเออดีเฮ็ดดีไล่นะอันนั้นเป็นปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาในกูจอมมหาโพธิเขาเป็นเจ้าปฏิบัติ เออเพราะว่าว่าวางปฏิบัติเป็นปฏิบัติจะทุกคำว่าปริยัติก็เป็นปฏิบัติก็เป็นเป็นปฏิบัติ เออปฏิบัติเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นปฏิบัติแค่ว่าจุดมาผันแห้งเจอ เงินคำหาง่ายน้ำใจก็ได้หายาเจ้าที่น้ำใจดีน้ำอย่างว่าจุดเหมือนลูกเหมือนพี่เหมือนน้องกันจะก่อกันเรื่องการที่เราก็ผันกันเหมือนเจ้าไปที่เมาว่าจุดเลยจุดแค่จุดแค่น้องแต่มามาอารมณ์ของเด็กจุดจุดแค่จุดเจ้าจะ เออก็ได้ของในน้องนั้นก็ได้แก่หลานเจ้าชุดต้องเลยจะสั่งที่อาศัยที่ข้าวไปซาบา เจ้าเป็นอาสาที่ช่างท่านช่างจ้องพุทธผู้หญิงไม่ได้ว่าไอ้คนมันเจ้าอะไรหลวงพ่อเนี่ยอายหลวงพ่อเนี่ยผู้ได้หลวงแค่จำพ่อแค่พระราชพระราชนิพพานไม่เยอะเลยเฮ็ดอะไรว่าอารมณ์เฮ็ดอะไรพวกในนักตุลา เออจือพวกข้าพวกอะไรพวกข้าใจละ การเรื่องเกิดขึ้นไปเรื่อย เออห้องจะเป็นชัดเจนเนาะมีเงินมีคำนะเงินคำเนี่ยหาง่ายน้ำเจอคนเนี่ยหาอย่างข้าวน้ำเจอกันนะเออคือจงใจแน่ ไม่ต้องว่าเงินคำหาที่เราอะไรขายของแต่ว่าที่มีของต้องอะไรเงินน่ะขายของขายเสร็จขายของน้ำที่ที่ว่าก็เลยเงินน่ะเงินในเงินคำหาง่ายน้ำใจคนหาอย่างเออนี่น้ำใจดีของการได้ต่อได้ก็หากันมาต่อมาก็หากันแม่กันย่ำเดินในบ้านเมืองเนี่ยเจ็บเฮเจ็บเฮเจ็บไอเจ็บเฮกันเหมือนเจ้าปัดเต้าเฮนั่นน่ะเหมือนเจ้าปัดเต้าเฮนั่นน่ะเออเจ็บเฮกับไปคนตั้งฝันมันเจ็บเปี้ยวเดี๋ยวมาพุ่งไปขึ้นอย่างแน่เออเขาไปเจ็บจ้ากันวันกันมั่งช้าเขาอยู่เออแค่ของตรามันภาวนาที่นั่นนะ มหาพุทธิเนี่ยมันเป็นจือที่พุทธคยาเป็นของมหาพุทธิเออในในคนหลวงให้ข้อมูลพุทธคยาไม่สูงนะแต่ผมก็จะมาเก็บข้อมูลไว้ในต้องไม่สูงช้าด้วย มันไม่ได้ ไม่ได้อะไรอ่ะเออ มหาพุทธิก็เป็นข้อมูลพุทธคยาไม่สูง แต่มองว่าหลวงปู่ตัวที่ก็ได้ไหม เออยกอ ลงมาลงให้มีได้เดี๋ยวไปแก้ ลองปริยัติปฏิบัติแล้วผมแข่งกับจอ เออภาวนาได้ สมถะกรรมฐานวิปัสสนาเป็นอันเดียวกันนะเป็นเดียวกันก็ใส่ก็สาพอพวกน้องให้ห้อง วิปัสสนาสมถะวิปัสสนาญาณนะเอกธรรมโม เป็นเอกธรรมโมเป็นธาตุเดียวกันก็มี สมถะก็มีวิปัสสนา สมถะนี่เป็นเจนิเพราะใจนี้ก็ปัญญาห้องนี้นะวิปัสสนาเป็นวิปัสสะวิปัสสะนี่ก็ว่าหันแกนแยกออกมันได้เขา เป็นคำปาลีวิปัสสนาอนิจจวิปัสสนาทุกขวิปัสสนาอนัตตวิปัสสนา สุญญตาวิปัสสนาซ้ำธาตุเป็นคนนี้ธาตุอนิอนิมิตธาตุนิโรธธาตุอสังขตธาตุ อสังขตธาตุสุญญตธาตุ นิโรธธาตุเนาะเออจื่อไหนโยเป็นที่นิพพานเป็นอันเดียวกันนะธรรมะตราเป็นอันเดียวกันเป็นเจ็ดแปลว่าเขาได้เป็นกรรมฐานก็สมมติเราเออเขาได้เป็นกรรมฐานหาพระที่เลยเราพุทธภาษาไม่คิดมองเออเขาได้มองแน่หรือม้วนแง่หรือเช่นแง่กันเราจ้องไปเราเราเป็นตั้งนิพพานม้วน ก็วันนิพพานเป็นเดียวได้เกิดได้เฒ่าได้เจ็บได้เป็นได้ตาย เออเป็นอนัตตากรรมานะโจมยากรรมานะโจมยากนะจะมาตามเราโจมยากเนี่ย มันบอกว่าห้องกุ้งมันอะไรอย่าไปเท่าก็เท่าแรกว่าเขาจะยังเดียวตาก็เปิดตาก็ดีหูก็ดี เออตีมือก็พอดีแต่ธรรมะก็ไม่ใช่เนาะว่าแต่ก็น้ เออเฮ็ด สามเหมือนกับว่าว่ามันซึ่งหรือเมื่อเขาว่าเขากำที่ทำเมื่อเกียรติสามปีสามเดือนสามวันนั่นเต็มดิกได้สาวสองปัก ดิกมันหนึ่งปักดิกอังกฤษหนึ่งปักดิก อังกฤษหนึ่งปักดิกภูฏานหนึ่งปัก แล้วดิกตัวท่านตัวขืนนั่นได้หนึ่งปัก ธรรมปะตะไปแจกนั่นเชียงแน่นอนสามสิบแปดโอ้เออพระสี่สิบแปดก็ต้องนำ เออเตรียมเตรียมได้นำตาลาก่อนนำพวกเขามันมาเตรียมตาลาที่ไหนที่ที่เลยมันเข้ามาเตรียมอะไรตาก็ เคยเคยโม่เคยพามาหันคนชอบมันก็สองก็ไปได้ที่หลังท้ายนั่นแหละแล้วก็ ใจในช่างดีอยู่ใจในดีใจนี้ เออก็เป็นยอดที่การที่วันนาเพื่อไปก็ถึงที่นอกมาเออดีในนาตาก็ดีมากใจก็ดีมากเมื่อนำตาลาเมื่อนำแก้ตาลาที่ไว้มามาป้านที่เมืองปูชานั่นได้เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนกับสิบเก้าวันมีประมาณผีเจ้าวันเจ้าเมืองผีเจ้าฟ้าเจ้าวันเจ้าเมืองเป็นบ้านประมาณสิบห้าแต่สั้นอะไรที่สิเขาตั้งเมืองลาเมื่ออย่างนั่งเจ้าเจ้าหลวงผู้เจริญเป็นบอกหลวงเขาเป็นหลังเริ่มต้นอะไรรับผลไปครับเป็นศีลศาสตร์สิ่ง เออสิ่งสุดบุญแล้วเป็นปากปั้นว่าชื่อเมื่ออย่างนั่งมาเมืองลาสามคืนเนี่ยไปสืบเมื่อเมืองว่าเชียงขานยาวสักเมื่อหน่อยเมื่อหน่อยมันก่อนหนาวเราก็ไปสืบเข้าตั้ง เมื่อ ทางพระบาทเมื่อแห้งเมืองขันเมื่อต่างที่กองมูเมืองขัน เออเมื่อต่างที่กองมูเมืองขันแค่ในก่อนนั้นมีมีจบแค่แค่ว่าว่า เออมาในตลาดผานผู้ก็คนในการหน้าเขายังมีกาขัน นั่นกันเจ้า แต่พระฐานเออเขาเห็นนั่งตลาดก็เห็น อย่าไปยืดยืดก็แต่เสียงก็ย่อก็บอกบอกยืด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 ต่างๆยืดยืดสุดยืดเป็นเมื่อเรา ยืดยืดยืดด้านก็ยืดยืดไป กำสิงก็ยืดยืดไปมันนั่งท่านก็ยืดยืดไปว่าห้ามไปไหลอ่ะอย่ายืดยืดยืดถึง เออที่ถึงจะถึงข้อ เขาหลงจากคำจอมก็สั่งคำสอนพระราชเจ้า พระเจ้าเขาหนักไว้ศาสนาเป็นเมืองปริยัติศาสนาปฏิปฏิศาสนา ปฏิเวทศาสนาเนี่ยช่วยกันพัฒนาอะไรเออมันแก้การจ้องการศีลการธรรมมีศีลห้าข้อในว่าศีล พระเทวาสุวรรณเจ้านะศีลศีลห้าปาใน
ศีลศีลหาปาใน
แก้กำไว้
ดีแก้งกำไว้
โจสุตา
ต่อโจสุดปาน
การการเมีย
เป็นการดีการเมีย
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
เพื่อเอา
เนื่องเวียสาเพื่อนตาย ข้อที่สอง อย่าลักโคของหลายเปินข้อที่สาม อย่าปองโก้นอนคามข้อที่สี่ อย่าแป้นแหลมมา ข้อที่ห้า อย่ากินเหล้าเมายา ห้าก้อนได้ หนีแก้งกำไว้ ต่อโจสุดผาน เป็นการดีการเมียด อ่อนเมืองผี หรือนิพพาน โดยศีลศีลา หาปานยานอ สาธุสาธุสาธุ ยุงนามสังฆราตลา เป็นเปลี่ยนลู่ลู่ พ่ออ่ำหู อายุสุมกาขาน ยุงนามสังฆราตลา เป็นเปลี่ยนลู่ลู่ พ่อหู เป็นลู่ ทู่จาง กิเลสาเออแทง ไรเกิดไรตายแทง อนิจจาคันตา มันอเม เปเปิงสังลาลา ดุขาขันสังเล เนเซ นอทัตวา ภวันมาบอกทาน อาณาตา จอมนางอโลโตเก่า โอเปิงไรมันยา มันเปลี่ยนสะพอตาก็เย้า ทุกข้าได้เปลี่ยนเผา ก็เปือว่า จากเก่าใน มันเมื่อนำนา เกิดเกิดตายตาย <coughs> มายอดนำนา สัจจะสีปา จึงอำเลี้ยงหัน ก็แก้เฮากำ จอมศีลจอมธรรม จอมกรรมจากพาลา เยทงยา อันเจ้า ยุงในหาน ยุงในนาม ไรคาม ตุขีอึงยาว ยุงแลนาม ปอเป็นลูก ปออ่ำหู ทางมันคืม อนัตตากองปูบ ยุงแลนามก้างเก่า ปอเตียตายมา ห้องหาปอหาเม คอเลือดเปมีน้ำ ก้อยซ้ำลืมเส จัดจัดยาผ่านผ่าน เกิดมาผ่านขำเบียนขำหมด สุมปานเสียงขันธา ตายเอาเปียดคำไปสร้างแข็ง โลกผงลามย่างกิน เสียมเป็นดินกาเซง ตายเอาซ้ำขึ้นเต มีเธอเหพามา อย่างเย้าเท่าหลังความ คนตายจอมบอกควาย ในเสียสว่าง กินตั้งกลางโต กินกัวสร้างเล ตื่นโจกเจ้าหย่องยาน ยินเวอยินจาน โตเลือดโตเลือด โตตู่โตนาว โตข้าวหนีบกีบ โตเป่าโตลิบ โตพาง โตยิงกามีขัน เท่าในต้านนอ วันข้ายามเส้นสุดกา จำมาหนามรณะคนตาย วันข้ายามพ้นกาลายลาย ถึงวันตายมาที่นี่เขายานอ ยีสุกะฮวา พระเจ้าเจ้าจ้า น้องนันตังนี้ กองมิกุโส ฐานะกุโส ศีลกุโส ภาวนากุโส ไม่น้ำ อย่ามีรองคำจะสัง อย่ามีรองหลังด้านจะสังลาลา เอาฮา มีการเอ็นเตียว นี่ป่านำพ่อกาย พ่อเจ้าหยุ่มยำสตา นี่ป่านำพ่อกาย พ่อเจ้าวิริยะ นี่ป่านำพ่อกาย พ่อเจ้ามีสติ นี่ป่านำพ่อกาย พ่อเจ้านิมสมาธิ นี่ป่านำพ่อกาย พ่อเจ้ามีปัญญา ให้ลอยลอยจางลาย ขาลอยลอยจางยา ขาลอยลอยจางหอด ต้นไม้อยากจางมีผี คนทางนี้จางมีเจ้า ชอบเตะเขาเตะหวาน คนเตะตุกเตะผ่านนอนลาย ตราเงินคำแก้วแสง มีงานยาน มีอยู่เก่าไม้ ก็ใกล้มันจางมี นี่ผ่านได้จำมา เพราะว่า บ่ไว้วางใจนั่นยาว นิพพานัสสะ ปิสยโย อ๋อตุสา